ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่เรอัลโอเวโดนะครับพบกับบาร์เซโลนานะครับเปิดเกมมาครึ่งแรกนะครับในนาทีที่ สามสิบสามนะครับอันเบโดเลนานะครับได้ทำประตูขึ้นนำนะครับเป็นฝั่งของเจ้าบ้านนะครับที่ขึ้นนำด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนจบครึ่งแรกไปนะครับต่อมานะครับเปิดเกมมาครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ ห้าสิบหกนะครับเอริกกาซิอานะครับได้ทำประตูตีเสมอนะครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและในนาทีที่ เจ็ดสิบนะครับเลวันดอฟสกี้นะครับได้ทำประตูที่สองนะครับทำให้บาร์ซ่านะครับขึ้นนำนะครับด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนจบครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ แปดสิบเก้านะครับแรดฟอร์ดนะครับได้ส่งบอลให้กับโรนันอาราอูโคนะครับซัดประตูตุงตะข่ายนะครับทำให้บาร์เซโลนานะครับขึ้นนำนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนจบเกมไปนะครับคู่นี้นะครับทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับได้เอาชนะเรอัลโอเวโดนะครับไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับต่อมานะครับมาดูในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอย่างคู่แอสตันวิลล่านะครับพบกับโบโลญญานะครับคู่นี้นะครับแอสตันวิลล่านะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและคู่ที่สองนะครับสตุตการ์ดนะครับพบกับเซลตาบิโก้นะครับคู่นี้นะครับสตุตการ์ดนะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่ที่สามนะครับอย่างคู่ยังบอยนะครับพบกับพาราทิไนกอสนะครับคู่นี้นะครับพาราทิไนกอสนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่สุดท้ายนะครับอย่างคู่เฟเรนวาลอซี่นะครับพบกับวิตอเรียพาเซนนะครับคู่นี้นะครับได้จบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลโคปาอิตาลีคัพนะครับอย่างคู่เจนัวพบกับเอมโปลีนะครับคู่นี้นะครับเจนัวนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่ที่สองนะครับโตริโน่นะครับพบกับปิซ่านะครับคู่นี้นะครับโตริโน่นะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลบราซิลเซรีบีนะครับอย่างคู่กอริติบ้านะครับพบกับคิคูมานะครับคู่นี้นะครับคิคูมานะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ